นี่คือหูฟัง Clip-on Earbud รุ่นแรกของ 1MORE รุ่น Ear Clip S20 ที่มาพร้อมกับการสวมใส่ที่เบาสบายและคุณภาพเสียง Hi-Res ที่มีความละเอียดสูง สวัสดีครับ ผมแบงค์ BankBlue นะครับ ทุกคนคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่านี่คือหูฟังจริง ๆ หรือเปล่านะ รูปทรงดูไม่คุ้นเคยแบบที่เราใช้กันทั่วไปเลยอะ่ะ จะบอกว่าเทรนด์หูฟัง Open Ear ทรง Clip-on แบบที่หนีบใบหูเราเนี่ยแบบนี้นะครับกำลังมาแรงเลยนะ และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมใช้งานหูฟังแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหูฟัง 1MORE รุ่น Ear Clip S20 ตัวนี้กัน ก่อนเข้าไปรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง BankBlue ของเรา 2 คนไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ไปชมกันเลยครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหูฟังแบรนด์ 1MORE แบบผมก็ได้นะครับ 1MORE เนี่ยคือแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลกที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วนะครับเพื่อนๆ เน้นมอบคุณภาพด้านเสียงระดับ High-End ให้กับผู้บริโภคด้วยระดับเสียงคุณภาพแบบสตูดิโอผ่านการออกแบบที่ประณีตนะครับ และคุณภาพการผลิตหูฟังที่ยอดเยี่ยมมาหลายรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Fit Series นะครับ Hi-Fi Series TWS Series นะครับ หรือว่า True Wireless Stereo นั่นแหละนะครับ และก็ Sonoflow นะครับ ที่เป็น Headset ซึ่ง 1MORE นะครับเขาก็กวาดรางวัลนวัตกรรมระดับโลกมาเยอะมากด้วยเช่นกันนะครับ และตรงนี้นะครับ ใครเกิดทันเจโชบ้างยกมือขึ้นที่ถือว่าเขาเป็นไอคอนของเพลงป๊อปจีนเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็น Partnership ร่วมเป็น Creative Officer ให้ทาง 1MORE ด้วยเช่นกันนะครับ อีกทั้งแบรนด์ 1MORE นะครับยังมีมุมมองที่คิดว่าผู้รักเสียงเพลงเนี่ยไม่ว่าจะคนวัยไหนนะครับ ฐานะใดก็ตาม ทุกคนสมควรที่จะได้ยินเสียงเพลงตามที่ศิลปินเขาอะตั้งใจทำให้พวกเราฟัง พวกเขาจึงคิดว่าผู้รักเสียงเพลงทุกคนเนี่ยสมควรที่จะ hear more นะครับหรือว่าได้ยินมากขึ้นนั่นเองสำหรับ 1MORE รุ่น Ear Clip S20 ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ 1MORE ได้ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับมี 2 สีด้วยกันนะครับสีดำก็จะเท่ๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็จะสว่างสดใสเหมาะกับผู้หญิงแบบ blue เขาได้ดีเลยทีเดียวนะเมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีตัวเคสและก็หูฟัง เปิดเข้ามาด้านในก็จะเจอคู่มือการใช้งาน และก็สายชาร์จ USB ด้านในแบบนี้เลยนะครับตัวเคสหูฟังของเขานะครับจะเป็นพลาสติกนะเพื่อนๆมีน้ำหนักเบานะครับส่วนตัวดีไซน์ของหูฟังด้านในนะครับ 1MORE ตัวนี้เนี่ยรุ่น Ear Clip S20 นะครับเป็นแบบ Open Ear นะครับมีความโค้งโค้งคล้ายรูปตัว C ที่บริเวณโค้งยึดหูโค้งงอตรงนี้เนี่ยทำมาจาก High Memory Nickel Titanium ที่ทนทานนะครับเราสามารถใส่เข้าไปที่ใบหูได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องง้างอะไรด้วยนะครับแล้วเลื่อนหาลงจุดที่รู้สึกใส่แล้วสบายที่สุดได้เลยนะครับตอนแรกที่ผมเห็นคนใส่หูฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนึกว่าคนเจาะหูแบบอารมณ์ระเบิดหูอะเหมือนไหม อ่ะ หรือผมคิดไปเอง โดยตัวหูฟังนะครับจะยึดเข้ากับตามสรีระใบหูของแต่ละคนได้นะครับ เพราะทางแบรนด์ 1MORE นะครับเขาทดลองแล้วก็วิเคราะห์กับโครงสร้างหูของคนเนี่ยมากกว่า 100,000 คนเลยทีเดียวนะครับ จนได้เป็น Balance Air Plus Comfort Technology นะครับ ช่วยทำให้เราสวมใส่สบายได้ตลอดทั้งวันมากขึ้นนะ เห็นแบบนี้นะครับ หนีบได้กระชับแต่ไร้แรงกดทับหูของเรานะครับ ใส่ได้นานเหงื่อไม่ออกอีกด้วยนะครับ ไม่เจ็บใบหู แล้วก็ไม่เจ็บด้านในรูหูแบบ in-ear เวลาที่เราใส่ใช้งานนานๆได้ด้วยนะ เพราะหูฟังแบบนี้นะครับเขาจะจ่ออยู่ที่ด้านนอกรูหูนะ และยังมีน้ำหนักเบาเพียง 7 กรัมต่อข้างเท่านั้นอีกด้วย เบามากนะครับ เหมือนไม่ได้หนีบหรือใส่อะไรเลยนะ และถึงแม้ผมจะขยับเคลื่อนไหวขนาดไหนนะ ก็ไม่หลุดร่วงได้ง่าย อันนี้ดีเลย มาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงด้านในกันบ้างนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้นะครับ จะมี driver แบบ Composite Diaphragm ขนาด 11 มิลลิเมตรมาพร้อมกับความละเอียดสูง Hi-Res Certified ระดับพรีเมียม ให้เสียงแบบ Open Ear เนี่ยที่แม่นยำและก็คมชัดได้นะครับ และ support ไฟล์คุณภาพแบบ SBC AAC และก็ LDAC อีกทั้งยังมีระบบเสียง Expansive Surround Sound Stage นะครับ ให้เวทีเสียงที่ใหญ่กว้างรอบทิศทาง 360 องศา หรือ Spatial Audio แบบ Panorama นะครับ ที่มีคุณภาพเหนือกว่าระดับ Hi-Fi อีกด้วยนะ ช่วยจำลองให้บรรยากาศและประสบการณ์การฟังของตัวผมเนี่ยเสมือนเข้าอยู่ในโรงหนังจริง ๆ ได้เลย และมีระบบ Ultrasonic Focus นะครับ ช่วยส่งเสียงตรงเข้าไปในหูของเราเนี่ยได้คมชัด และลดเสียงหลุดรอดแต่จริงๆนะครับ ผมลองแล้ว เปิดดังๆนะครับ คนก็ได้ยินอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในตัวหูฟัง 1MORE รุ่น Ear Clip S20 ตัวนี้นะครับ ยังมีไมค์แบบ ENC 4 Mic AI Noise Cancellation นะครับ ที่จะมีไมค์2ตัวต่อหูฟัง 1 ข้าง รวมเป็น 4 ตัวนะเพื่อนๆ ช่วยตัดเสียงรบกวนระหว่างโทรเข้าโทรออกเนี่ย ให้เสียงพูดของเรายังมีความชัดใสได้ แม้ว่าจะอยู่ในที่เสียงรอบข้างดังๆ ก็ตาม นอกจากนี้นะครับยังใช้งานเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.4 นะครับ แบบ Dual Core ใช้งานง่าย เชื่อมต่อได้รวดเร็ว delay ก็ต่ำนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android และก็ iOS ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ หูฟังข้างหนึ่งเนี่ยจะมีแบต 40 มิลลิแอมใช้งานได้นานถึง 7 ชั่วโมงเลยนะ และเคสชาร์จของเขานะครับจะมีแบตในตัว 400 มิลลิแอมใช้ได้ถึง 23 ชั่วโมง รวมกันทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะใช้ได้ยาวนานถึง 30 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ และใช้เวลาชาร์จหูฟังผ่านเคสเต็มนะ จะใช้เวลาอยู่ที่ชั่วโมงครึ่งนะครับ และชาร์จแบตให้เคสเต็มนะครับ ผ่าน USB-C นะ จะใช้เวลาอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ และตัวหูฟังนะครับก็มีมาตรฐานกันน้ำที่ IPX5 นะครับ สามารถทนเหงื่อและก็ลุยฝนได้อีกด้วยสำหรับรูปแบบการใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆไม่ซับซ้อนเลยนะครับ เปิดเคสเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ทั้ง iOS Android หลังจากที่เราจับคู่ใช้งานหูฟังได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บริเวณหลังหูตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เราสามารถออกคำสั่งทำงานได้แบบง่ายๆ เช่นกันนะครับ เพียงแค่การใช้แตะแบบ double tap หรือแตะ 2 ครั้งนะครับ เพื่อสั่งเล่นหรือหยุดเพลงได้นะครับ และเวลามีสายเข้ามานะครับ เราสามารถแตะ 2 ทีได้เช่นกัน double tap แบบนี้เนี่ยเพื่อรับสายหรือวางสายได้ด้วยเช่นกัน ส่วนถ้าจะปฏิเสธสายนะครับ ให้เราแตะแล้วก็ค้างไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นการวางสายออกไปนะครับ และเราสามารถเปิดใช้งานหูฟังขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะ โดยการแตะค้างไว้ที่ 5 วินาทีนะครับ ในส่วนของการออกคำสั่งแบบนี้นะครับ เราสามารถโหลดแอป 1MORE Plus นะครับ มาปรับแต่งการตั้งค่า custom ให้เป็นแบบเลือกเพลง หรือว่าปรับเสียงขึ้นลงได้ด้วยนะ รวมถึงการเพิ่มการ tap แบบ 3 ครั้งนะครับ หรือว่า Triple Tap ตรงนี้นะ แล้วแยกค่าซ้ายขวาของหูฟังได้อีกด้วยนะ แค่นี้นะครับเราก็เลือกข้างแล้วก็คำสั่งได้เลยนะครับ เพราะตอนค่าเริ่มต้นของทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีค่าที่เหมือนกันนะครับ รวมถึงใน 1MORE App นะครับ เรายังสามารถปรับค่า preset equalizer นะครับ ที่ค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น Studio นะ เรายังสามารถปรับฟังในรูปแบบอื่นๆได้อีกด้วย และที่สำคัญนะครับ preset เหล่านี้เนี่ยผ่านการปรับแต่งเสียงสร้างสมดุลประสบการณ์การฟังที่เต็มอิ่มโดยลูก้า บิกนาดีนะครับ วิศวกรเจ้าของรางวัลแกรมมี่อีกให้เราได้ฟังอีกด้วยนะสำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์นะครับ เล่นเกมผ่านมือถืออะไรแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเปิดโหมด gaming ได้นะครับ เพื่อลดการ delay และเปิดโหมด High Definition หรือว่า LDAC นะครับ แต่ในโหมดนี้นะก็จะมีเรื่อง delay หรือว่าอาจจะหลุดได้นะครับ และที่ดีในตัวแอปอีกอย่างเลยนะครับ คือมี setting ที่เราสามารถใช้งาน Smart Burn In ให้ burn หูฟังเพื่อให้คุณภาพเสียงของหูฟังของเราเนี่ยใสขึ้นได้นะครับ โดยเมื่อเราเปิดไว้เนี่ยก็จะมีเสียง burn ให้เราได้ยินอยู่มีอะไรแบบนี้นะ และมีเวลานับถอยหลังกับเปอร์เซ็นต์ให้เราเห็นด้วยนะครับ ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเสร็จนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ โดยเราก็สามารถ burn ไว้ระหว่างคืน หรือ burn แล้วหยุดแล้วค่อยมา burn ต่อก็ทำได้นะครับ ส่วนตัวของผมนะครับหลังจากที่ใช้มาเนี่ยความรู้สึกแรกคือเสียงดี มีความนุ่มนะครับ เสียงเบสมีความชัดลึก และผมยังเห็นที่ตึกออฟฟิศของผมอะใช้หูฟังแบบนี้บ่อยมาก ไม่แปลกใจว่าทำไมตอนนี้ถึงเป็นเทรนด์นะครับ และที่ดีเลยคือพอได้ลองใช้กับหูฟังแบบนี้เนี่ย คือใส่แล้วอ่ะไม่เจ็บหูเบาสบายอีกอย่างเลยคือเวลาที่คนเรียกเราหรือเดินตามท้องถนนน่ะเรายังได้ยินเสียงแบบโดยที่ไม่ต้องหยุดเพลงหรือว่าถอดหูฟังออกมาด้วยนะ และที่ได้ยินมานะครับสำหรับหูฟัง 1MORE รุ่น Ear Clip S20 ตัวนี้นะเพื่อนๆ เปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศจีนก่อนไทยของเราเนี่ย1เดือนนะและขายดีมากจนของหมดสต็อกเลยทีเดียว ข้อดีของการเป็น Open Ear แบบนี้นะครับเราก็ได้ยินเสียงรอบข้างได้ใช่ไหมแบบที่ผมบอกเนาะโดยไม่ต้องมากดเปิดปิดสลับโหมดด้วยนะครับที่พอไม่มี Active Noise Cancellation นะครับผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะเพื่อนๆ เพราะตอนเปิดเสียงฟังเพลงดังสุดอะจากมือถือของผมเลยนะครับก็ได้ยินเสียงอื่นยากอยู่นะเพราะเสียงมันยิงตรงเข้าหูของเราได้เลยอะแถมประหยัดแบตขึ้นได้อีกด้วยนะมาพูดถึงเรื่องของ delay บ้างนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมใช้งานไปอ่ะเหมือนจะ delay เสียงไม่ตรงปากคิดว่าจะเป็นข้อสังเกตแล้วแต่ว่าก็อาจจะนิดนึงนะครับเพราะพอเล่นไปนะครับเชื่อมต่อไปสักพักนะปากก็จะตรงเสียงอยู่นะครับ ถึงถ้าจะ delay เนี่ยก็คงไม่มากจนรู้สึกได้นะครับ และในเรื่องของราคานะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะสูงกว่านี้นะสำหรับหูฟัง Open Ear แบบนี้เนี่ย กับราคาที่เปิดตัวมาพร้อมโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะเพื่อนๆ Early Bird เลยแบบลดให้ 25% ให้สำหรับผู้ที่สั่งซื้อภายในวันที่ 25-31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ กับราคาเบาๆ เหมือนน้ำหนักหูเลยเพียง 1,349 บาทนะจากราคาปกติ 1,799 บาทนะครับ คุ้มมากๆนะกับคุณภาพที่ได้นะ ซึ่งเขาก็ยังแถมเคสสำหรับใส่เคสพร้อมสายห้อยกระเป๋าสำหรับรุ่น S20 มาให้เราใช้งานได้อีกด้วยนะ และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหูฟัง Open Ear ของ 1MORE รุ่น Ear Clip S20 ตัวนี้กันบ้าง มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาหูฟังดีๆ ใช้งานง่ายๆ ราคาเบาๆ คุ้มๆ ในช่วงนี้กันอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง BankBlue ของเราสองคนไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ